คิดไปคิดมามันกฎหมายมันก็แปลกๆดีเพราะว่าเรา ส่วนที่ ทำไปถ้าไม่มียังไม่ประทับใจ เราสำนึกขึ้นมาเอ๊ะ เราเรียนมานี่เพราะว่าอะไร เพื่อผลประโยชน์อะไรเราชอบไหม แล้วคิดไปคิดมาแล้วเออไม่ชอบจริงๆส่วนที่เราชอบมากนี่แหละลงมือเอง
อืม อืม
นี่แหละเราก็โอเคแล้วก็ไปสมัคร ไปเรียนที่เบเกอรี่ เรียนกันยากนะเพราะว่าเรา เพราะว่าเราต้องเริ่มหมดเลยพอเราไม่ต้องมีพื้นฐาน แล้วก็สมัครไปไปเรียนประมาณสองปี
อืม
สองปีนี่ก็ บางส่วนก็ ทุกข์ อดทน แล้วก็โอเคได้ทำได้ ก็เหมือน เรามาที่นี่เนาะเราตัดสินใจแล้วนะเราตัดสินใจเรียบร้อยว่า เราต้องมาตั้งตัวเองตั้งตัวเพราะว่า อยู่ที่นู่นก็เราก็เป็นลูกน้องของบริษัทแต่โอเคเรามีเรามีชื่อเสียงแล้วก็เรามีรางวัลเราเป็นที่หนึ่งเลยจากที่ปารีส
เอ่อในการที่เชฟต้องตื่นตั้งแต่ตีสามทำงานจนถึงเย็นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
เอ่อเชฟมีการ อะไรนะ work life balance ยังไง
ไม่มีชีวิตส่วนตัวเลยสมมติว่าปัจจุบันนี้ส่วนที่
อ่า
จากตีที่สามบางทีทำงานถึง ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
ค่ะ
กลับบ้านก็ทานข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอนเลยใช่ไหมเพราะว่าเราตื่นตีสามอันนี้แหละเราเพราะว่าอะไรเรา
อืม
เราชอบ
ก็คือมีความสุข
มีความสุขหนึ่ง
อ่า
มีความสุขจริงๆส่วนที่เพราะว่าอะไรเรามีความสุขเพราะว่าส่วนที่เราทำออกมาเนี่ยลูกค้าทุกคนบอกว่าชอบ เฮ้ยเราก็
อืม ก็มีความสุข
มีความสนุกว่าเออเรามีส่วนที่เราทำออกมาถูกถูกต้อง
ค่ะ
ก็เหมือนส่วนส่วนที่วัตถุดิบของเราเข้ามานี่ก็ import มาทุกทุกวัตถุดิบเพราะว่า เรา ทดลองแล้วแป้งส่วนที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
ไทยก็ได้ถ้ามันคุณภาพวัตถุดิบมันบางส่วนและก็คุณภาพมันไม่เหมือนอยู่ที่เราเราทำออกมา
ค่ะ
คันเราถ้าจะทำจริงใจจริงๆมันเราไม่ต้องโกหกลูกค้าใช่ไหมเหมือนว่า
อืม
เราต้องเหมือนเป็น respect เรื่องต้องนับถือส่วนที่ลูกค้าของเราเพราะว่าส่วนที่ลูกค้ามาเจอเรา เขาเชื่อใจเรา
อืม
ส่วนที่เราให้เขานี่ก็ต้องถ่ายทอดความดี ความจริงให้เขา
อืม
แป้งต้องเหมือนที่นู่นเลยเนยก็อยู่ที่นู่นต้องมาให้ มีโชคดีเพราะว่าโอเคปัจจุบันนี้ ไม่เหมือนว่า บางทีคิดว่า สองสาม ปีหลังเนี่ยมันต้องมีปัญหาเพราะว่า ส่วนที่ import เข้ามามันยังไม่มี ความสินค้ายังไม่ครบนะ ปัจจุบันนี้ครบหมดเลย
อืม
เมืองไทยนี่ มีของวัตถุดิบเรียบร้อย จริงๆนะเราความกล้าไม่กล้านี่สุดแล้วแต่คน แต่ส่วนเราแนะนำนี่เหมือนเป็น ส่วนที่เราเราคิดส่วนที่เราชอบนะเราต้องตามส่วนที่เราชอบ
ค่ะ
เรามีฝันจริงๆบางคนนี่ฝันดีๆแต่ถ้าฝันมากเกินไปไม่ไม่สำเร็จใช่ไหมเพราะว่าอะไรต้องมีความอดทนด้วย
อืม
ฝันแล้วก็ต้องมีความอดทนไม่เหมือนว่าฝันแล้วทำแล้ว ก็ต้องจริงใจส่วนที่เราชอบ สำคัญที่สุด
วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เรียนรู้ประสบการณ์จาก Chef Albert นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเส้นทางการที่เชฟกว่าจะมาประสบความสำเร็จถึงวันนี้มันไม่ง่าย เขาต้อง ตั้งใจแล้วก็มีความอดทน และมุ่งมั่นที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จ แล้ว อย่างวันนี้นะคะทุกคนสามารถเป็น leader ได้โดยที่เริ่มจากหาฝันของตัวเองให้เจอ แล้วมุ่งตามทำตามความฝันอันนั้นต่อไปนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ